บ้านเดี่ยวที่ไม่ไกลตัวเมือง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศดี สงบ ส่วนตัว และไม่วุ่นวาย ที่ตำบลเจดีย์หักนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี วันนี้เรามีบ้านในโครงการขนาดเล็กที่ไม่มีค่าส่วนกลางมาให้ชม ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนา บ่อน้ำ หรือว่าจะเป็นคลองชลค่ะ โดยหมู่บ้านตรงนี้นะคะ สามารถเข้าออกได้2เส้นทางค่ะ คือจะวิ่งทางเส้นเจดีย์หักมาก็ได้ เลียบคลองชลนะคะ หรือว่าจะวิ่งทางเส้นห้วยไผ่ค่ะ แล้วก็เข้ามาทางเส้นคลองชลก็ได้เช่นกัน โดยบ้านของเรานะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับวัดห้วยหมูค่ะ หากเข้ามาจากเส้นเจดีย์หักนะคะ ก็คือเข้ามาในซอยเฮงเจียเลย โดยบ้านของเราตรงนี้นะคะ ขนาดกำลังดี แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ตัวบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 120 ตารางเมตร มีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็อีก 1 ครัวค่ะ พร้อมกับห้องโถงว่างๆ ไว้คอยรับแขกหรือนั่งทานข้าว ซึ่งบ้านที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นบ้านพร้อมเข้าอยู่ค่ะ โดยมีเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ 63 ตารางวา เราขายอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะคะ โดยจะมีของแถมเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ แทงน้ำนะคะ หรือว่าต้นไม้หน้าบ้าน แล้วก็ยังฟรีค่าโอนและค่าจดจำนองในวันโอนให้ด้วยนะคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังมีแถมแอร์ให้อีกด้วย หรือลูกค้าอาจจะขอเป็นส่วนลดเงินสดอย่างนี้ยังไงก็ลองมาคุยกันได้นะคะ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นตลาดห้วยไผ่ หรือวงเวียนห้วยไผ่ค่ะ แล้วก็ใกล้กับสนามบอลมิตรผลด้วย หรือใครขี้เกียจออกไปด้านนอกนะคะ ก็สามารถสั่ง Grab Delivery มาส่งที่บ้านได้เช่นกัน หากใครที่กำลังมองหาบ้านราคาไม่แพงแบบนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถาม นัดชมกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะโทรเบอร์หรือแอดไลน์ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ บ้านของเราเนี่ยเข้าตัวเมืองนะคะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ยังไงลองแวะมาชมกันก่อนได้นะคะ ราคาดีเดินทางสะดวกไม่ไกลตัวเมือง แถมไม่มีค่าส่วนกลางอีก หรือใครต้องการบ้านที่เนื้อที่เยอะกว่านี้ ทางเราก็มีนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ